สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้โบจะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูบลอนดี้ค่ะ แต่จะไม่เป็นบลอนดี้แบบธรรมดาค่ะ วันนี้เราจะใส่ผลไม้อบแห้งลงไปในเมนูที่มีชื่อว่าสตรอเบอรี่ไวท์ช็อกโกแลตบลอนดี้นั่นเองค่ะ ความหวานหอมของบลอนดี้นะคะ เป็นเมนูขนมที่คล้ายกับบราวนี่มากๆค่ะ แต่จะแตกต่างกันที่บลอนดี้เนี่ยจะไม่ใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ ตัวขนมก็เลยจะไม่เป็นสีเข้มหรือสีช็อกโกแลตที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนั่นเองค่ะ ผสมกับความเปรี้ยวหวานของสตรอเบอรี่ค่ะ ที่เราใส่ลงไปรับรองว่าอร่อยสุดๆเลยค่ะ และเมนูนี้ก็ยังทำง่ายด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากลองทำเมนูนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูขั้นตอนแรกของเมนูสตรอเบอรี่ไวท์ช็อกโกแลตบลอนดี้กันค่ะโบก็จะเอาไวท์ช็อกโกแลตค่ะกับเนยมารวมกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ไมโครเวฟค่ะให้ละลาย ปึ๊บ โอเค แบบนี้ เอาไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ทีละประมาณ 30 วินาที แล้วก็เอาออกมาคนบ่อยๆนะคะ ระวังเดี๋ยวไวท์ช็อกโกแลตเนี่ยมันจะไหม้ก่อนค่ะ ค่อยๆคนแล้วก็คนให้เข้ากันจนละลายดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราละลายไวท์ช็อกโกแลตกับเนยเค็มค่ะ เข้ากันแล้วแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีเนยเค็มในตู้เย็นมีแต่เนยจืดก็ใช้เนยจืด แล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณสัก1/4ช้อนชาก็ได้นะคะ มาแล้วเราก็พักส่วนนี้เอาไว้ก่อน เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาชามผสมใบใหญ่มาเลย แล้วก็ใส่ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ตีไข่ไก่ให้แตกๆนิดนึง แล้วเราก็จะตีไข่ไก่กับน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ กลิ่นวานิลานี้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ถ้ามีก็จะใส่ลงไปมันก็จะหอมขึ้นค่ะ พอตีดูเข้ากันแบบนี้แล้วค่ะ เราก็ให้น้ำตาลทรายละลายหมดค่ะ เราก็จะมาใส่ตัวไวท์ช็อกโกแลตกับเนยที่เราละลายเอาไว้เมื่อกี้นี้ค่ะ ก็กำลังอุ่นๆเลย ถ้าเกิดออกมาจากไมโครเวฟร้อนๆเนี่ยพักไว้ก่อนนะคะ โอเค แล้วก็คนผสมค่ะ ก็จะเริ่มเหนียวขึ้นอย่างนี้ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ส่วนผสมต่อไปก็คือแป้งค่ะ แป้งสาลี ผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ งั้นเราก็จะมาใช้พายค่ะ ตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใครจะใช้ตะกร้อตะล่อมก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลย แต่ว่าอย่าแบบตีตีคนๆเหมือนเมื่อกี้นะคะ โอเค ค่อยๆตะล่อมส่วนผสม เราจะตะล่อมส่วนผสมจนแป้งเนี่ยค่ะ หมดเลยไม่เห็นเป็นผงๆแบบนี้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เราก็ตะล่อมส่วนผสมค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ไวท์ช็อกโกแลตที่เราแบ่งเอาไว้ค่ะ เป็นเม็ดๆแบบนี้เลย แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหั่นให้ดู อุ๊ย ไม่มีมีด ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ไปเลย เป็นสตรอเบอรี่อบแห้งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวไว้แต่งหน้านิดนึง คราวนี้ก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากัน ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องคนส่วนผสมเยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเตรียมถาดค่ะ มาใส่ถาดกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้โบก็เตรียมถาดมาแล้วค่ะ เอากระดาษรองอบปูไว้แบบนี้เลย มา เราก็จะเทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ โอเค แล้วก็ เกลี่ยให้ทั่วๆถาดค่ะ โอเคค่ะ แล้วเมื่อกี้เราก็แบ่งสตรอเบอรี่เอาไว้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นเพิ่ม อันที่เป็นชิ้นใหญ่ๆ ไว้โรยด้านบนค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ เวลาเคี้ยวก็แบบเต็มๆเลย โอเคค่ะ ประมาณนี้ มา ก็มาโรยแต่งหน้าด้านบน หมดเลยแล้วกัน จะได้สตรอเบอรี่เยอะๆ โอเคค่ะ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบค่ะ โบตั้งเตาอบไว้ที่ 180 องศาเซลเซียสค่ะ คราวนี้ใช้ไฟบนแล้วก็ไฟล่างค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะว่าสุกแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัว สตรอเบอรี่ไวท์ช็อกโกแลตบลอนดี้ค่ะ โบเอาออกจากเตาอบที่ 20 นาทีค่ะ มาพักไว้บนตะแกรงให้เย็นสนิทค่ะ หรือใครชอบแบบว่าเนื้อแข็งๆหน่อยก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดกัน นี่โบจะตัดเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย สัก3ส่วน โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบชิ้นหนาๆนะคะ ก็ใส่ถาดที่เล็กกว่านี้ได้ค่ะ โอเค วันนี้จะเสิร์ฟแบบชิ้นใหญ่ๆ ข้างบนหน้าก็จะกรอบนิดนึงค่ะ แล้วก็ด้านในก็ยังจะฉ่ำๆค่ะ ตัวช็อกโกแลตแล้วก็มีความหอมของไวท์ช็อกโกแลตแล้วก็เนย โอเค นี่เลย มาเดี๋ยวจะเสิร์ฟ โอเค 2ชิ้นเสิร์ฟ เดี๋ยวเก็บ4ชิ้นนี้ก่อน มา ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ มาแล้วเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟ2ชิ้นนี้กัน เดี๋ยวเสิร์ฟคู่กับกาแฟก็ได้ค่ะ หรือว่าใครชอบทานกับนมก็ได้ก็แบบลื่นๆคอเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะสตรอเบอรี่ไวท์ช็อกโกแลตบลอนดี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองทำเมนูนี้ก็เข้าไปดูสูตรอัตราส่วนผสมแล้วก็วิธีทำได้ในเว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย